โอ้นี่แม่บ้านตัดกล้วยครับอันนี้กล้วยอะไรกล้วยไข่ปลูกกล้วยไว้ชายสวนนะครับ เอ่ออย่างที่เคยถ่ายให้ชมนะครับสวนนี้มันจะเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะมีทุเรียนมีมะพร้าวมีมังคุดละมุดพุทรา สารพัดเลยนะครับ แต่ว่าริมสวนเนี่ยนะครับ เราก็ปลูกกล้วยไว้นะครับ จะมีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ามีกล้วย อ่าคลั่งนะครับกล้วยสีม่วงนะครับตัวนั้น โค่นลงไปเป็นกล้วยหอมนะครับเดี๋ยวพาไปชมกล้วยหอม อันนี้เป็นกล้วยสีม่วงนะครับต้นสีม่วง ต้นใหญ่ต้นค่อนข้างใหญ่ นะครับตัวนี้ เนื้อแน่นนะครับ ลูก ก็เหมือนรสชาติก็คล้ายๆกับน้ำว้านะครับแต่ว่าก็จะมีความหอมหน่อยๆนะครับส่วนอันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ อันนี้กล้วยอะไรแม่ อันนี้ยังไม่มั่นใจ อันนี้กล้วยอะไร ต้นใหญ่มากนะครับ แต่ตระกูลกล้วยหอมหรือเปล่าหรือน้ำว้า ก็ยังไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เห็นลูกเขา แต่ว่าปลีใหญ่มากครับ เนี่ย ก็ปลูกยาวไปเลยนะครับ มีหอมมีไข่มีน้ำว้า น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์น้ำว้า ธรรมดานะครับสารพัด ได้ทั้ง ไว้กินนะครับแล้วก็ เลี้ยงเด็กๆก็คือควาย นะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่ นะครับ ข้อเสียคือไม่ได้ห่อนะครับไม่ได้ห่อนี่คือเขาจะโดนแมงวันทองต่อยเนี่ยร่องรอย บ่มให้สุกก็คือเน่า นะครับ เอาไปทานไม่ได้ ถ้าไม่ได้ห่อนะครับ ก็เอาเป็นอาหารเลี้ยงควาย โซนนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับไปข้างหลังลงถึงจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ ก็ปลูกแซมปลูกสลับ กับไม้ผลนะครับ เดิมที่นี่คือเราปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงของไม้ อ่าประเภทมังคุด ทุเรียน นะครับปลูกเป็นร่มนะครับปลูกเป็นร่มเงาให้เขานะครับในช่วงที่เราปลูก ไม้ผลแรกๆนะครับ เนี่ยตรงแถวมังคุดเนี่ยเราจะ ปลูกกล้วย ไข่ไว้ทั้งหมดนะครับ ก็บังแสงบังร่มให้เขานะครับ ก็ได้ประโยชน์สองต่อนะครับได้ทั้งบังร่มแล้วก็ได้ทั้ง กล้วยไว้รับประทานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวน เกษตรผสมผสานนะครับ ปลูกสารพัดอย่าง นะครับ พอใบเขาเยอะเขาก็มีลูกแอบอยู่ แอบมีลูก คมดีไหม ลองตัดลูกเล่นๆนี่